เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกใช้กันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Honda Accord ครับ Accord ราคาถูกๆ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง รถสภาพดีครับ สวยกริบเลย จากมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับ รถข้าราชการใช้ครับ ใช้น้อย นี่ครับ เจ้าของขายเพราะว่าออกรถใหม่นะครับ ตัวรถยังสภาพดีเลย เครื่องเกียร์ดี พร้อมเดินทางไกลได้สบาย โดยรวมแล้วพร้อมใช้นะครับ สีสันยังสวย เครื่องหัวฉีด เกียร์ออโต้ แอร์เย็นเจี๊ยบ ใช้น้ำมันล้วนๆนะครับ ไม่เคยแก๊ส เครื่องสดๆครับ พวงมาลัย power เครื่องเสียงมีฟัง ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับ ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆ หน้าเดิม หลังเดิม บอดี้เดิม ไม่มีชนหนัก ภายในยังสวย ช่วงล่างดี เลี้ยวสุดไม่ดัง ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้งสี่บาน ภาษีชุดโอน ครบนะครับ ไม่ขาดครับ ภาษีไม่ขาด พิกัดดูรถอยู่อุดร ท่านใดสนใจมองหารถโซนนี้อยู่ก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ